เห็นไม่ให้ความยินยอมเนี่ยไม่ได้ แล้วการกระทำอะไรนั้นเนี่ยแค่เพียงว่าอาจกระทบต่อวิถีชีวิต ของเราทางใดทางหนึ่งอาจนะครับ ที่สุดแล้วอาจจะไม่กระทบจริงก็ได้แต่มาตราหกสิบเจ็ดเขียนไว้ชัดว่าอาจกระทบ แค่อาจกระทบเนี่ยก็ทำไม่ได้มันก็ต้องมีเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญที่ต้องทำการต่างๆต่อไปนะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้พี่น้องเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ติดตามให้ดีเพราะอันนี้เกี่ยวกับเขื่อนบ้านกุ่มแน่และเกี่ยวกับทุกโรงไฟฟ้าในเมืองไทยนะครับก็คือเรื่องของปัจจุบันนี้นะครับรัฐบาลกระทรวงพลังงานนะครับกำลังวางแผนแม่บทไฟฟ้าฉบับใหม่ ครับที่เราเรียกกันว่าแผน พี ดี พี เนี่ยนะครับแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้านะครับรัฐบาลกำลังจัดทำฉบับใหม่ครับ จะมีจะไม่มีเขื่อนบ้านกุ่มยังไงต้องเขียนไว้ในแผน ครับถ้าไม่อยากให้มีนะครับต้องไปช่วยกันบอกว่าในแผนอย่าเขียน ถ้าไม่เขียนเนี่ยจะไปของงบประมาณไม่ได้ครับยังไงต้องไปเขียนไว้ในแผนแผนนี้กำลังเริ่มต้นทำอยู่นะครับตอนนี้ถ้าใครเข้าเว็บไซต์ได้ของกระทรวงพลังงานเปิดแล้วนะครับรับข้อมูลเรื่องของแผน พี ดี พี อยากให้เป็นยังไงไม่อยากให้มีโครงการอะไรบอกเข้าไปได้นะครับ
ก่อนที่จะจบการพูดคุยนะคะพี่พงศักดิ์อาจจะให้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอาจจะเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งของการทำความเข้าใจเรียนรู้ไปร่วมกันของประชาชนในชุมชนต่างๆที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่เชื่อมโยงหลายประเทศติดต่อกันเชิญค่ะพี่พงศักดิ์ค่ะ
ครับ เอ่อจริงๆแล้วพอมีมีเขื่อนมานะครับเราก็ได้มีโอกาสคุยกันเรื่องเขื่อนเนี่ย พอพอเกิดกระแสเรื่องการสร้างเขื่อนนะครับซึ่งแต่ก่อนชาวบ้านไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะครับ สุดท้ายแล้ว ก็นำมาสู่การก่อตั้งเครือข่ายชุมชนคนฮักน้ำของขึ้นนะครับรวมสิบชุมชนนะครับในในเขตจังหวัดอุบลราชธานีสามอำเภอนะครับ
ขอบคุณนะคะได้เห็นภาพที่กว้างขึ้นนะคะในส่วนของชาวบ้านที่รวมตัวกันเป็นเครือข่ายก่อนที่จะจบการสนทนาตรงนี้จริงๆค่ะมี พี่น้องจากทางอุดรนะคะ เป็นผู้ที่ คุณถาวรใช่ไหมคะ คุณถาวรเดินทางไกลมาจากอุดรเลยนะคะเป็นอีกคนหนึ่งที่ ได้ รับผลกระทบจากสิ่งที่ตัวเองกำลังคิดว่า ไม่ได้อยู่ในหลักการธรรมาภิบาลจะร่วมสะท้อนมุมมองจากการร่วมฟังตั้งแต่ต้นเชิญค่ะ
ผมอยู่อุดรนี่มีความสัมพันธ์อย่างไรกับแม่น้ำโขงแต่ผมแรกเกิดขึ้นมาผมก็ได้ยินสื่อ แล้วก็ นาสงกรานต์ ผมก็ได้มาเที่ยวได้มองเห็นหาดได้มองเห็นแก่ง นะครับที่สวยงาม ผมคิดว่านี่แหละสมควรที่ที่สิรักษาไว้ พ่อนาน้ำหลากขึ้นมาก็มาเบิ่งน้ำหลาย
ค่ะ
พอน้ำลดลงไปหน่อยนึงก็มาเบิ่งบั้งไฟพญานาค มันเป็นวงจรเป็นสิ่งที่ผู้อยู่ไกลอยากมาเห็น นะเพราะนั้นแล้วผมว่าถ้าให้ไว้คงเดิมเป็นธรรมชาตินี่สิดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนพวกผมอยู่พุ่นพวกผมสู่โครงการเหมืองแร่โพแทสมาเก้าปีนี่ ก็เลยพากันฝัน ฝันว่าโครงการน้ำของ อ่าที่ มอง อ่าบึงกุ้มนี่ครับ บ้านกุ้มนี่นะครับ สิบ่เป่งน้ำมาตามโขงขี้มูนี่มาลงหนองหาน แล้วสิบ่กัดเซาะที่ดิน หรือว่าล่อนสิทธิ์ของพี่น้องชาวหนองหานนอกเหนือจากนั้นนะครับโครงการนี้อาจสิไปเสียดหรือว่าอาจสิไปเติมเต็มให้กับโครงการเมืองแร่โพแทสก็ได้เพราะนั้นแหละฝันทั้งของคนอุดรนี่ก็คืออยากขอร้องพี่น้องนี่ คันว่านกอีเอียงกินหมากโพให้ แซวแซวเสียงบ่มีโตห้อง แซวแซวห้องโตเดียวหมดหมู่นั่นแหละครับคืออำนาจถ้าคนหลายคนอยู่กันซื่อๆบ่เว้าบ่มีอำนาจครับถ้าหลายคนเว้าก็มีอำนาจนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องฝากไว้ถ้าพี่น้องตามสายแม่น้ำโขงนี่ปิดบ่ให้สร้างเขื่อนพวกผมก็จะฝันดีขึ้นไปอีกอันนี้คนนอกพื้นที่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเอาละค่ะวันนี้เวทีสาธารณะทำให้ได้มีโอกาสของการเชื่อมโยงการพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันร่วมมองต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยอยู่ในที่ห่างไกลก็มาร่วมกันในพื้นที่สาธารณะตรงนี้แสดงความคิดเห็นมีการเชื่อมโยงความคิดเห็นกันจากหลากหลายมุมมองมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ได้มีการเชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกของชาวบ้านกับกลไกของรัฐที่จะเอาไปขับเคลื่อนต่อในระดับนโยบายวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะและคงจะได้ติดตามต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าว่าการพูดคุยตรงนี้แสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนของชาวบ้านแล้วก็ข้อมูลที่ได้จากคณะกรรมาธิการชุดต่างๆอนุกรรมาธิการอีกสองชุดจะดำเนินการต่อไปและมีความคืบหน้าอย่างไรก็คงจะรายงานให้ทราบในโอกาสต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเวทีสาธารณะค่ะสวัสดีค่ะ